YimYamFamily
จ๊ะเอ๋ วันนี้แล้วนะคะที่ซีซี่กับเลมอนจะได้ไปถอดไหมแล้ว หลังจากที่ผ่าตัด ทำหมันไปไปหลายวันเอา ประมาณห้าหกวัน ไปไหนอ้าวไปนู่นละ ขอดูแผลหน่อยได้ไหม โอ้นอนเลยนอนเลย <laughs> ใจเย็นๆเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เลมอนแผลเปิดละ ตอนนี้คือพลาสเตอร์อ่ะมันเปิดแบบนี้ละแม่ปุ๋ยจะต้องรีบไป ที่โรงพยาบาลสัตว์ละ ซีซี่ซีซี่ขอดูแผลหน่อยได้ไหม อืมเยินเหมือนกันนะ ของซีซี่อ่ะ เลมอน มาเซ่ทำไมเนี่ย เดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลสัตว์กันเลยนะคะมาเร็ว ถึงแล้วนะคะ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ซีซี่ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะต้องยกไปเลมอนโอเคไหนสู้ๆนะ พี่กิ่งนะคะถือเลมอน
ไม่ได้เอานั้นมาใช่ไหมสแน็ค
เอ้ยขอโทษวันนี้ลืม snack มาดม โอเคเดี๋ยวรอนะคะเดี๋ยวรอถอดไหม จิ๊ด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 สมอน ชุบอ่ะไปละ ตอนนี้เลมอนคุณหมอบอกว่าจะเอาเลมอนไปก่อนเพราะเลมอนนิ่งนะคะนู่นเข้าห้องเลยเดี๋ยวเรารอนะ เลมอนมาแล้วนะคะต่อไปเป็นซีซี่ bye bye ซีซี่ เลมอนเป็นไง อะไรอะไรอะไรอุ้ยเลมอนยังไงยังไง เออไม่แปะเลยนะ ไม่แปะพลาสเตอร์นะคะไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่าตรงนี้เสียบพุงพุงพุง มาแล้วซีซี่มาแล้วเฮ้เก่งจังเลยร้องนิดเดียว ป่ะโอเคตอนนี้ถอดไหมทั้งสองตัวแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันนะป่ะ
Let's go.
กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะปล่อยซีซี่กับเลมอนแล้วไปเลยดื่ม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  จำได้ไหมอันนี้บ้านตัวเองนะ ขอดูแผลหน่อย โอ้ แผลแห้งสนิทดีเลยอะ เลมอน เลมอนต้องใส่คอล่าก่อนนะคะ ใส่ประมาณอีกอีกอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าแผลมีการ บวมแดงเพราะว่าเลมอนอะเลีย ใส่คอล่าแบบเนี้ยเลมอนอะเอาออกเองไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นเทปเหมือนตีนตุ๊กแกทุกที่จะเป็นแบบสวมใส่เอาออกเองได้ เลมอนมาตรงนี้ก่อน นั่นอะ ไม่ไม่อ่ะเลมอนเลมอนมาตรงนี้ อ่ะโอเคเยี่ยมมากอ่าเก่งมาก เนี่ย นะคะมันจะมีแบบจุดๆสีชมพูอ่ะ เลมอนก็เลยต้องใส่คอล่าไปอีกอาทิตย์นึง ไปนู่นละ พี่ว่าต้องเอามาใส่ให้ ซีซี่ด้วยแหละเพราะว่าจะกัด ซีซี่ไม่ได้ โอ้อันใหม่เนี่ยจะอยู่ได้หนึ่งวันหรือเปล่าเนี่ย เลมอนไม่ อ่ะมานี่ก่อนอ่ะเลมอนนั่งนั่ง นั่งเก่งมาก อ่าใส่สองคนเลยใส่สองตัวเลย ซีซี่ เข้าอีกไหมคะ อืม
ซีซี่
พี่ว่าไม่น่ารอดอะต้องเอาแยกกรงอะเอาตัวหนึ่งปล่อย แล้วก็เดี๋ยวเอาซีซี่เข้าไปในกรงปะ ต้องแยกแล้วอะอยู่ด้วยกันไม่ได้เดี๋ยวกัด ไม่ไม่ ฮ่าฮ่า ดื้อก็ต้องโดนอยู่ในกรง เดี๋ยวค่อยสลับกันเนาะ โอเค